โอ้โห ดูทีมที่มาจากเกาะอังกฤษครับในฟุตบอลยุโรปครับทัวร์ใหญ่อย่าง ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ย ผ่านเข้าไปได้หมดเลยนะถ้าไม่นับแมนยูที่ตกรอบเป็นทีมเดียวในตอนรอบแบ่งกลุ่มนะลิเวอร์พูลแม่งก็ผ่านไลป์ซิกไปแบบสบายๆฮะทีมที่แม่งเขี่ยแมนยูตกรอบลิเวอร์พูลก็ไม่ยากไม่เย็นอะไรฮะยิ่งแมนซิตี้สบายเลยเขี่ยโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัตชิวๆเชลซีตอนแรกคิดว่าจะหนักฮะโอ้โหปรากฏว่า โทมัสทูเคิลพาสิงห์บลูปราบตาหมีแอตมาดริดจ่าฝูงลาลิก้าสเปนได้แบบง่ายดายง่ายเหมือนแบบมัดด้วยเชือกกล้วยนะฮะคือแบบเชื่องเลยทีเดียวนะฮะตาหมีของเรานะก็3ทีมนี้ผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายต่อไปครับซึ่งโอ้โหต้องบอกว่ามีแต่หัวกะทิทั้งนั้นเลยนะฮะ อังกฤษมา3ทีมเนาะลิเวอร์พูลแมนซิตี้เชลซีครับ เยอรมันหลุดมา2ทีมมีบาเยิร์นกับดอร์ทมุนด์ฮะสเปน หลุดมาทีมเดียวมีมาดริดฝรั่งเศส1ทีมปารีสแล้วก็โปรตุเกสมีปอร์โต้หลุดขึ้นมาฮะ คือเงื่อนไขในรอบ8ทีมสุดท้ายเนี่ยจะไม่มีแล้วนะฮะสามารถที่จะจับเจอกันได้หมดทุกทีมเลยนะฮะลิเวอร์พูลก็สามารถที่จะได้ไปเจอกับแมนซิตี้ก็ได้จะเจอกับบาเยิร์นหรือเจอกับเชลซีก็ได้เหมือนกันนะเชลซีของทูเคิลอาจจะไปเจอกับ ปารีสแซงต์แชร์แมงทีมเก่าก็เป็นได้ครับโอ้โหเจอใครก็ต้องบอกว่าร้องซีดทุกคนเลยนะฮะโอ้เพราะว่ามันมีแต่ทีมใหญ่หลุดเข้ามาฮะและทีมที่เหมือนดูแล้วมีคนอยากจับเจอสุดก็คงเป็น FC ปอร์โต้นั่นแหละที่เอาชนะ ยูเวนตุสมาได้ครับดูจากชื่อชั้นแล้วมัน ก็ดู drop กว่าทางทีมที่เหลือแหละแต่ว่าก็ไม่ได้บอกว่าปอร์โต้ฟอร์มไม่ดีแต่เป็นทีมที่หลายๆทีมอยากเจอครับ เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันนะว่าแมนซิตี้จะเป็นทีมที่มึงดวงดีตลอดในการจับฉลากหรือเปล่าถ้าแม่งเจอ FC ปอร์โต้อีกนะคือแบบโอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงไม่ว่าจะบอลถ้วยไหนถ้วยในประเทศถ้วยนอกประเทศมึงจับเจอคู่ต่อสู้ที่มีศักยภาพอ่อนกว่าตัวเองทั้งนั้นเลยนะครับผมก็ ต้องตามลุ้นกันนะครับผมว่าจะเจอใครเพื่อนๆลองจับคู่กันเล่นก็ได้ว่าใครอยากเจอกันนี่ถ้ามอง8ทีมเนี่ยแล้วให้ดู 8 อันดับนะฮะตัวเต็งนะครับผมในมุมมองของผมเองนะผมมองว่าเต็ง1ร่วมเนี่ยน่าจะเป็นบาเยิร์นกับแมนซิตี้นะ ส่วนที่อันดับ3เนี่ย ผมให้เป็น3 4 5 6เนี่ยผมว่าพอๆกันนะเชลซีปารีสลิเวอร์พูลเนี่ยน่าพอๆกันที่เหลือลงมาผมให้ดอร์ทมุนด์กับมาดริดเนี่ยอยู่ในเลเวลถัดไปแล้วก็สุดท้ายก็เป็น FC ปอร์โต้นะฮะเพื่อนๆอยากให้ใครเจอกันก็ลองเนี่ยพิมพ์จับคู่กันเรื่อยๆนะแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้วันศุกร์ตอน 6 โมงเย็นครับมาลุ้นกันนะครับผมว่าทายถูกหรือเปล่านะซึ่งเขาจะประกบคู่รอบ8ทีมเลยแล้วก็รอบรองชนะเลิศเลยฮะดังนั้นเราก็จะเห็นเส้นทางสู่รอบชิงชนะเลิศของแต่ละทีมครับว่าใครน่าจะมีโอกาสลุ้น แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ฮะอย่างแฟนลิเวอร์พูลเขาอาจจะลุ้นแบบไปถึงนัดชิงก็ได้เพราะว่านัดชิงปีนี้คือที่อิสตันบูลมั้งถ้าจำไม่ผิดปีที่เขาคว้าแชมป์ตอนปี 2005 นู่นนะฮะก็หลายๆทีมดูแล้วมีโอกาสคว้าแชมป์ได้เท่าๆกันทุกๆทีมเลยนะส่วนบอลถ้วยเล็กอย่างยูโรปาลีกฮะ เดี๋ยวคืนนี้มีเตะรอบ 16 ทีมเลกที่ 2 ครับนัดที่แล้วทีมที่น่าจะลอยตัวก็สเปอร์กับอาร์เซนอลแหละชนะคู่ต่อสู้มาพอสมควรเลยคืนนี้น่าจะประคองตัวไปได้เหลือแค่แมนยูไนเต็ดครับโอ้โหเสมอเอซีมิลานคืนนี้ถ้าตกรอบขึ้นมาฮะโอ้โหเชื่อเถอะโซเชียลพวกนี้โลกแตกแน่ๆโอ้ไม่อยากให้เกิดอย่างนั้นเลย